สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอีสานกินแซ่บมาแล้วจ้า มาแล้วจ้าพี่น้องจ้า สุขสันต์วันตรุษจีนนะจ้าพี่น้องจ้า ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เนาะจ้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้แมวสิพามากินเมนูแซ่บๆของเฮาเนาะจ้าพี่น้องจ้า กะเป็นเมนูเครื่องในย่าง ปิ้งย่างเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่ มื้อนี้ฉลองเนาะจ้า ฉลอง เฮาคนไกลบ้านเนาะ จักสิ สำหรับมื้อนี้แมวก็เลยพามากินปิ้งย่างฉลอง เฮงๆรวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้าพี่น้องจ้า ให้คลิปปังๆ ให้ชีวิตการงานดีๆ มีหยังปังๆ เด่นๆ เฮงๆรวยๆ ขึ้นมาสุผู้สุคนเนาะจ้าพี่น้องจ้า อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างจ้าพี่น้องจ้า จวดกันเลยจ้า แมวก็สิมีผักแกล้มก็สิมีสลัดเนาะจ้า สลัดก็สิมีปาปริก้า เขียวเหลืองแดง แรดิชของเฮานะจ้า บัดนี้ก็สิมีอันนี้ น้ำจิ้มสุกี้เนาะจ้า แมวก็สิมาเสริมมาเติม เพื่อให้กินคล่องขึ้นเนาะจ้าพี่น้องจ้า แมวอันเฮ็ดพักหนึ่งแล้วย่านมันนั่นเย็นก่อน <laughs> เพราะมันสิดึงออกจากไม้ยากเนาะจ้า โอเค มากินกันเลยจ้ะ โอเค จวดจวดเลยจ้ะ เมื่อกี้ลูกสาวขึ้นมา เมื่อกี้อันนางขึ้นมาหยาดไปชิ้นหนึ่ง มาลองจิ้มกันในนี่เลยจ้ะ นี่ ที่จริงกินบ่จิ้มก็ได้เนาะ ครับ มากินนำกันนะจ๊ะ ตรวจก่อน มันมีหม่องวางน้ำจิ้ม ตรวจก่อน เครื่องใน ลาวไปร้านค้า ฝรั่งเพิ่นก็กินเด้อพี่น้อง บ่แม่นกินแต่เฮาเด้ แต่กี้ไปเหลือหลาย พักหลังชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งเขาเข้ามาหลายพี่น้อง เขาก็กิน หวาน มันจะมีอย่างไตไก่ เขาเอิ้นอีหยังก่อน ไตไก่ กึ๋นไก่คือก้นมันบ่ แมวก็จำบ่ได้ มีไตไก่กับหัวใจพี่น้อง ก่อนอื่นแมวก็สิจุ่มใส่นี่ก่อน โอ้ย คือถอดยากแท้พี่น้องเอ้ย อ่ะ ขอถอดก่อนเนาะ เปื้อนแบบนี้ละพี่น้อง ปุ่มใส่ ปุ่มใส่เนาะจ้า บ่ได้เอาซ้อนขึ้นมา ปุ่มเลยจ้ะ ปล่อยเขาเย็นละ ครับ ห่อคือเมี่ยง แล้วปุ่มเลยพี่น้อง ปานห่อเมี่ยงไก่มัน เครื่องในไก่กับซอสนะจ้า ปรุงเครื่องใน ปรุงตับเข้าไปพี่น้อง โอ้ย คำตาเหลือก ตับกับหัวใจใส่กัน โอ้ย น้ำจิ้มไหลแล้ว ตวยเลยพี่น้อง ปุ่ม ปุ่มมันพี่น้อง ห่อดีดี ป่วยบัดนี้ ไป อิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ้า แซ่บอีหลีอีหลอ อิ่มได้ลงเวทีได้แล้วจ้าพี่น้องจ้า กับเมนูเครื่องในย่างของเฮาเนาะจ้า กับไอ้น้ำจิ้มสุกี้แซ่บๆ เนาะจ้า บ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟงซีฟู้ดยากเนาะจ้า เทขวดบึ้มก็แม่นกินได้เลยเนาะ กับผักสลัดของเฮาแซ่บๆ ผักเดิมๆ ของเฮาเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถูกใจกดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆ นะเด้อจ้า เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของแมวเด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวัง ดังความมุ่งมาดปรารถนาสู่อันสู่แนวสู่ผู้สู่คนเนาะจ้า ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เนาะจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้อิ่มแล้วลงเวทีเนาะจ้า คงจั่งพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมและติดตามเนาะจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะ